อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ พาส แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ อันนี้มีคนขอให้หมีทำไทม์ไลน์ค่อนข้างเยอะแต่ว่างานเกมหมีตอนนี้มีอยู่ สิบ เกมนะ ทีนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ต้องเออขอขอโทษในเรื่องเออล่าช้านิดนึงด้วยนะครับ ข้อมูลหลาย ๆ อย่างเนี่ยคือหมีได้มาจากคนในบอร์ดด้วย แล้วก็คนเพื่อนที่เพื่อนของหมีที่เวียดนามด้วยนะครับ แต่คือหมีจะบอกบอกว่าตัวหมีมีประสบการณ์เล่นถึงแค่ใต้เกี้ยวกับเสียเกียวนะ มากกว่านั้นเนี่ยหมีไม่รู้แล้วเนี่ยตั้งแต่ตู้ต่อไปเนี่ยหมีไม่รู้แล้ว แต่ว่าอันนี้หมีเช็คมาละเอียดแล้วว่าอันเนี้ยไทม์ไลน์ตรงนี้ถูกหมดครับ แต่ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดอะไรเพื่อนๆก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวหมีจะได้แก้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนดูจะงงนะ อ่ะเริ่มมาก็คือตอนเนี้ยเรามาถึงตู้อะไรใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ขงเบ้งกับซุนกวนใช่ไหมต่อไปก็คือ หลังจากจบตู้ขงเบ้งกับซุนกวนก็จะกลายเป็นใต้เกียวถูกไหมครับ เป็นตู้บิงโกแล้วต่อไปก็คือกลับเป็นตู้พิเศษก็คือเสี่ยวเกียวกับห่วงห่วงเย่หญิงนะ ต่อไปก็คือกลับมาตู้พิเศษก็คือซุนซางเซียงนะครับ เสร็จแล้วก็ดีดกลับไปข้างบนเลยครับ ก็คือตู้พิเศษคือเอียนสีกับโจโฉสำหรับสาวบกวุยก็อย่าลืมเปิดพี่โจโฉด้วยนะครับ อ่ะหลังจากหลังจากเอียนซีกับโจโฉลงมาเสร็จก็จะเป็นในส่วนตู้บิงโกคือโจผีแล้วนะครับ โจผีกับโจโฉก็เป็นตัว combo สองตัวที่ที่เด็ดของวุยนะ ยังไงก็ต้องเปิดนะครับ อ่ะต่อไปขึ้นมาก็คือโจสิทธิ์กับซูมาอี้นะ ใครเป็นสาวกพี่ซูมาอี้ผู้พิชิตสามก๊กก็อย่าลืมจัดได้นะครับอ่ะต่อไปหลังจากจบซูมาอี้ลงมาก็คือบิงโกคือซูมาเจียว แล้วก็ขึ้นไปก็คือซุนเอ่อเตียวซุนหัวนะ แล้วก็ ฮั่นเฮียนเต้ อ่ะต่อไปลงมาเสร็จก็คือซูมาเต็กโช แล้วก็ขึ้นมาสุดท้ายคือเล่าปี้กับเออเล่าปีกับเล่าเล่าปี้ก็แย่แล้ว อันนี้อันนี้ขำๆนะ เออจริง ๆ มันมีไทม์ไลน์ต่อจากนี้ด้วยก็คือโจจูกับอีเกียนนะ แต่ว่าหมีจะเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ากว่าจะถึงตรงเนี้ยเรายังไม่รู้เลยว่าเกมจะถึงหรือเปล่านะครับ หลังจากจบตรงนี้ไปจะเป็นตัว วี สอง เพียบเลยครับ อ่ะต่อไปก็คือก๊กที่คนนิยมเล่นกันนะครับ เดี๋ยวหมีจะเรียงให้ฟังเลยนะ อันนี้จะเป็นในส่วน วี สอง นะ วี สอง ก็คือ เป็นร่างใหม่เลย ไม่ได้แบบเป็นกดร่างเก่ามีกดอัปเกรด awake อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ คือเปิดใหม่หมดเลยครับ ร่างอันนี้มันก็คือกวนอูตอนปกครองเกงจิ๋วนะ ก็คือตอนที่แกตายแหละแหละ สุดท้ายของแกก็คือเก่งสุด มันเก่งกว่า วี หนึ่ง อ่าต่อไปก็คือจูล่งก๊กอิสระตอนอยู่กับกองซุนจ้า อันนี้จะขี่ม้าขาวอย่างหล่อนะพี่จูล่งนะ เป็นไอ้ร่างใหม่เขาจะเรียก วี สอง มีขอเรียกจูล่ง วี สอง แล้วกัน อ่าต่อไปตัวที่สามคือเตียอุยนะครับบางคนบอกเฮ้ยกวนอูเปล่าเอ้ยไม่ใช่บางคนบอกเตียไอ้นั่นอะไรนะเตียหุยไม่ใช่นะเตียอุยมันถือไอ้นี่ครับหอกคู่เตียอุยแน่นอน แล้วก็ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีครับความสัมพันธ์คือภักดีกล้าหาญเพราะว่าทั้งสามคนนี้เป็นตัวแทนของความภักดีของความกล้าหาญทั้งทั้งสามคนเลยนะกตัญญูกับเจ้านาย อ่ะเรามาดูส่วนทีมนะครับคือถ้าเกิดสมมุติเราจะเล่นสามตัวนี้เราสามารถไป complain คู่กับสองก๊กอื่นได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆจะเอาแค่สองตัวไป complain คู่กับสามก๊กอื่นเขาส่วนใหญ่เขาจะเอาเอ่อจูล่งกับเตียนอุยนะ อ่ะเรามาดูในส่วนทีมนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ปั้นลิปโป้กับเตียวเซียนมาหกดาวแล้วเนี่ยก็เปิดสามตัวนี้ไปเลยแล้วก็เนี่ยเอาลิปโป้เตียวเซียนหกดาวใส่แค่นี้จบเลยสำหรับเพื่อนๆที่มีลิปโป้กับเตียวเซียนอยู่แล้ว หรือว่าจะเล่นในส่วน complain ข้างล่างก็ได้ก็คือต้องเปิดไต้เกียวกับเสี่ยวเกียวเพราะว่าเอามา buff ครับ buff เร่งหลายอย่างอ่ะเอามาช่วยสามตัวละครนี้ทำให้เก่งขึ้นโคตร อันนี้ทีมที่หมีเอามาให้ดูคือทีมนี้คนนิยมนิยมเล่นนะแต่ว่าไอ้คำว่านิยมเล่นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะว่าอันนี้หมีอ้างอิงเลยก็คือตัวหมีเล่นถึงแค่ไต้เกียวกับเสี่ยวเกียวนะเซฟนอกคือตอนนี้หมีไม่รู้อะไรแล้ว ตอนนี้เป็นข้อมูลจากเเพื่อนเวียดนามแล้วก็ข้อมูลของคนในบอร์ดนะครับที่เขามาแชร์ให้หมีนะ อ่ะส่วนทีมข้างบนก็จะเป็นในส่วนกวนอูจูโล่งเตียงอุยนะแต่อีกสองตัวข้างบนนั้นเนี่ยมีหาข้อมูลไม่เจอจริงๆว่ะ อันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆแต่ว่าทีมแรกเนี่ยคนเล่นเยอะมาก อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยครับว่าจะเตรียมตัวหรือเปล่าแต่คือ ไอจูล่งกวนอูเวอร์ชันสองเนี่ยมันจะต่อจากเล่าเซียนกับเล่าปี่ไม่นานครับเดี๋ยวจะมีพวกไอ้นี่ด้วยไอขงเบ้งสอง อ่ะต่อไปทีมสองนะครับก็คือทีมลิปโป้เห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีแพ็คให้เราเติมใหม่ครับเนี่ยลิปโป้เวอร์ชันสองเวอร์ชันนายพล อันนี้เติมเติมเหมือนเดิมเลยแสนห้าก็จะได้เวอร์ วี สอง ซึ่งตัวลิปโป้เนี่ยเออแน่นอน วี สอง ก็ต้องเก่งกว่าเกม วี หนึ่ง อยู่แล้วเกมมือถือเนาะตัวใหม่ก็ต้องเก่งกว่าเออตัวเก่านะครับ โดยสามตัวที่จะมีใครบ้างก็แน่นอนครับก็คือนายพลลิปโป้เวอร์ชันสองนะต่อไปก็คือซุนเซ็กแล้วก็ม้าเฉียวนะครับเป็นเวอร์ชันสองเป็นตอนหนุ่มอะ ตอนหนุ่มก็ต้องเก่งกว่าตอนแก่อ่าประมาณนี้นะ อ่ะเรามาดูดูดูในส่วนทีมข้างบนครับก็คือจูล่งม้าเฉียวแล้วก็ซุนเซ็กนะครับแล้วก็ลิปโป้แล้วก็คู่กับเตียอุยเตียอุยก็คือที่คู่กับแก๊งกวนอูตะกี้อันนี้คือทีมหนึ่งต่อไปทีมที่สองก็คือ สามตัวนี้เหมือนเดิมแต่ว่าจะจะในส่วนคู่กับโจโฉ เอ้ยไม่ใช่โจโฉไอชื่ออะไรนะ เออโจจูกับซูมาเต็กโชเออตัวสองกับตัวที่สามเนี่ยโจจูกับซูมาเต็กโช ต่อไปทีมที่สามก็คือสามตัวนี้ครับแต่ว่าจะในส่วนคู่กับแฮหัวตุ้นแล้วก็กุยแกสำหรับเพื่อนๆที่มีตัวเก่าพวกนี้อยู่แล้วก็จัดสามตัวนี้ก็ผสมได้เลยครับเทพ หรือว่าจะเป็นในส่วนสามตัวละครนี้แล้วก็บวกอีกสองก๊กเพื่อนๆไปหาเอาตัวไหนก็ได้ ต่อไปในก๊กนี้ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆอยากเอาแค่สองตัวส่วนใหญ่เขาจะเอาลิปโป้กับซุนเซ็กไปคู่กับสามก๊กทีมอื่นมากกว่าประมาณนี้นะครับ ทัพนี้ก็คนเล่นเยอะ เอ่อ ทัพกวนอู อัน อันนี้มีเห็นเซฟนอกคนเล่นอยู่ห้าทัพเยอะนะ มีทัพลิปโป้ เนี่ยทัพลิปโป้เล่นเยอะครับกวนอู แล้วก็ทัพโจโฉ แล้วก็เล่าปี แล้วก็แก๊งสุมาเต็กโช อ่ะ มีเห็นเนี่ยห้าทัพเนี่ยคนเล่นเยอะ แต่คืออย่างที่บอกคือพอตัวละครเยอะอย่างเงี้ยเราสามารถ mix ทีมเยอะเลยไง มันจะไม่เหมือนตอนนี้ไงแบบวีสามใช่ไหมแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียน วุยแก เอ่อ กวนอู เตียวหุยอย่างเงี้ยเห็นจนเบื่อมากเลยตอนนี้อ่ะต่อไปในที่สุดก็คือแก๊งของโจ๊กแล้วนะครับ พระเจ้าอามาแล้วนะ พระเอาพระเจ้าอาเล่าปีนะครับ พระเจ้าอาเล่าปีลงตัวไหนได้บ้าง เออเดี๋ยวมีขอพูดตัวก่อน ตัวแรกฝั่งซ้ายเนี่ยคือเล่าปี ตัวที่สองคือเล่าเออเล่าเซียน ตัวที่สามคือฮ่องเต้เฮียนเต้ คนที่โดนโจโฉจับอะจับไปจนพอมาถึงเออยุคโจผีก็โดนสั่งเนรเทศกลายเป็นสามัญชน ชีวิตแกน่าสงสารมากนะ พระเจ้าเฮียนเต้เนี่ย อ่ะเรามาดูส่วน combo นะ อันนี้มีแค่แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติใครที่เล่นวุยผสมจกอยู่แล้วใช่ไหมมีแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียน แล้วก็เออกุยแกอยู่แล้ว ก็แค่มาเปิดเนี่ยครับ เนี่ยมาเปิดเพิ่มก็คือเนี่ยเห็นป่ะเอาไอ้นั่นอ่ะ เปิดเล่าปี แล้วก็เปิดเฮียนเต้สองตัวแค่นี้จบเลยครับ หรือว่าจะเป็นในการผสมระหว่างเออเอาเตียอุยมาก็ได้เตียอุยเวอร์ชันสองนะเวอร์ชันที่อยู่คู่กับกวนอูอะเอามาผสมตัวหนึ่งแค่นั้นครับ เทพเลย หรือว่าจะเอามาผสมในส่วนแก๊งลิปโป้ก็ได้เห็นไหมแก๊งลิปโป้ แล้วก็เออเฮียนเต้ แล้วก็ไอ้นั่นอะอะไรนะแฮหัวตุ้น กุยแก แล้วก็แล้วก็เล่าปี่เล่นได้หมดเลยครับอ่ะต่อไปก็คือแก๊งเล่าปี่เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราจะเปิดเอาแค่สองตัวไปเล่นกับก๊กอื่นได้ไหมได้ครับ เล่าปี่เนี่ยเขาจะเน้นคือเล่าปี่กับเฮียนเต้สองตัวนี้คือเก่งมาก คือต้องบอกว่าตอนนี้โจ๊กอะตัวเล่าเก่งที่สุดคือตอนนี้ที่เขาบอกกันนะคือเล่าปี่ แล้วก็พวก วี สอง กวนอู จูล่ง แล้วก็ม้าเฉียวอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นสามตัวละครนี้แล้วก็ไปเอาอีกอีกสองจกมาเล่นได้ แต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมนะ ไม่ค่อยเก่ง เขาบอกกันแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนเอ่อจกผสมสองวีสามมากกว่าประมาณนี้นะครับอ่าต่อไปเป็นในส่วนพี่คาวๆแล้วนะ โจโฉนี่เองนะ ถ้าเกิดเล่นในเกมเอ่อเล่นเกม Dynasty Warrior เขาจะเรียกคาวๆใช่ไหมแต่จริงๆมันโจโฉนะ ทัพโจโฉเล่นอะไรบ้าง ทัพโจโฉก็อ่ะเดี๋ยวหมีพูดไล่ตัวไปก่อน คนแรกคือโจโฉเออเดี๋ยวนะ คนที่สองคือโจผีนะครับ แล้วคนที่สามโจสิทธิ์เออ โจสิทธิ์โอ้โห หลายชื่อมากนะ อ่ะแก๊งโจโฉเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไปลงคู่กับก๊กอื่นเนี่ยเขาจะนิยมเอาแค่โจโฉกับโจผีสองตัวครับ แล้วก็ไปผสมกับอีกสามก๊กได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นสายฟรีใช่ป่ะสายฟรีก็ก็ควรจะเน้นโจโฉ กับโจผีสองตัวเป็น masterpiece ของวุยเลยครับที่เก่งที่สุดณตอนนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ถ้าเกิดเป็นสายฟรีที่แบบเออไม่มีแห่หัวตุ้นแห่หัวเอียนกุยแก ก็เอาหกดาวพวกเขาทูก็ได้หกดาวอุยอะไรก็ได้มาใส่คู่กับแกอีกสามตัวอันนี้เราพูดถึงสายฟรีนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่าเปิดกุยแกหกดาวมาแล้วเออแห่หัวเอียนแห่หัวตุ้นก็เปิดพี่โจโฉแล้วก็เปิดโจผีแค่นี้จบเลยครับแค่นี้ทัพวุยของเพื่อนๆก็จะทรงประสิทธิภาพแต่ถ้าเกิดจะเอาเอี้ยนสีมาลงผสมก็ได้เอี้ยนสีมันจะได้ฮิวแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ใส่ใส่กัน อันนี้จบไปเลยทัพสองกับทัพหนึ่งทัพสองคนนิยมเล่นเยอะกว่า แต่ทัพหนึ่งก็สามารถเล่นได้ครับก็คือมีโจโฉแล้วก็เตียอุยเตียอุยนี่คือเวอร์ชันสองนะแล้วก็ขงเบ้งขงเบ้งนี่เวอร์หนึ่ง แล้วก็กวนอูเวอร์ชันสองจูล่งเวอร์ชันสองแต่ คนก็ไม่นิยมเล่นเท่าเท่าเท่าทีมล่างนะทีมล่างคนเล่นเยอะกว่า แล้วก็เป็นทีมที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายมากเพราะว่าเปิดแค่โจโฉกับโจผีก็คือจบก็คือจบเลยถูกไหมครับประมาณนี้นะ แต่เกิดถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆที่พลาดไปแล้วไม่ได้เปิดกุยแกแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนก็อย่างที่หมีบอกครับก็ใช้ตัววุยหกดาวตัวไหนก็ได้แต่ว่าเขาทูเอามาได้เลย เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่าเขาทูนี่คือ tier S นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับจบแล้วครับสำหรับแก๊งโจโฉเร็วไหมเข้าใจง่ายดี อ่ะต่อไปในส่วนแก๊งซูมาแล้วนะครับซูมาอี้ผู้ปกผู้ชนะสามก๊กนะ ซูมาอี้ก็เออแก๊งเขามีใครบ้างนะจางซุนหัวแล้วก็ซูมาเจียวก็คือผัวเมียเลยครับลูกเลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเล่นทัพเนี้ยเขาจะเอาไอ้นี่ครับเตียอุยบวกเตียวเลี้ยวมาผสมนะเล่นได้เลยสามารถเล่นได้เลยหรือว่าเพื่อนๆจะเอาทัพวุยอีกสองตัวมาผสมก็ได้แต่ว่าอันนี้หมีไม่ได้ลงนะเพราะว่า เออแก๊งซูมาอี้หมีไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยคนใหญ่คนจะไปเล่นโจโฉกันเยอะกว่าอันนี้หมีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่คือเพื่อนๆสามารถมาผสมอีกสองก๊กได้จะเป็นก๊กไหนก็ได้ส่วนแต่ว่าที่มีเห็นส่วนใหญ่เขาจะเอาพวกออของทัพวุยสองตัวเนี่ยมาผสมกันมากกว่านะ เพราะอย่างที่หมีบอกก็คือเตียอุยเวอร์ชันสองหรือเตียวเลี้ยวหรือว่าจะเป็นเตียอุยเวอร์ชันหนึ่งก็ได้แล้วแต่
Everything's meant to be. I've seen people come and go with heavy poetry. When the stars are gone, the night is cold and so lonely. But if it's my only chance
ก็ไม่มีอะไรครับแก๊งซูมาอี้ก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะแต่ว่าคือ อ๋อแก๊งซูมาอี้มันก็มีคนเล่นคนพอเล่นเยอะอยู่แต่มีเห็นแก๊งโจโฉคนเล่นเยอะกว่านะอาจจะเป็นในส่วนตัวละครก็ได้ คือตัวสองก๊กมันมีให้ใส่เยอะมาก เพื่อนๆก็ลองมา mix เอาลองมาใส่ดูแล้วกันนะครับ สองสองสองคนที่ชอบมาใส่สุดที่มีเห็นนะโจโจโจจูกับซูมาเต็กโชเนี่ยคนใส่เยอะ หรือจะเป็นในส่วนโจโฉบวกโจผีก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนเอ่อเล่าปี่บวกเฮียนเต้ก็ได้ได้หมดเลยหลายตัว ของแก๊งไอ้นั่นอะอะไรนะ แก๊งลิปโป้ลิปโป้บวก ลิปโป้บวกซุนเซ็กลิปโป้ไม่ค่อยชอบเอาม้าเฉียวมาใส่คู่กันมันจะเป็นลิปโป้กับซุนเซ็กมากกว่า ถ้าเป็นแก๊งกวนอูก็สองตัวใช่ไหมก็คือจูล่ง จูล่งกับเตียนอุยประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติเอ่อทีมมันใกล้มาแล้วถ้าเกิดตอนนั้นหมีไม่ได้เลิกนะเดี๋ยวหมีจะเอาทีมแบบแซ่บๆมาให้แล้วกันแต่คือที่หมีไปเช็คมาหมีไม่ค่อยเจอคนเล่นเลยว่ะ มันก็มีอะแต่มันก็ไม่ค่อยเยอะอะมันจะไม่เหมือนแก๊งโจโฉแก๊งโจโฉคนเล่นเยอะจริง อ่ะต่อไปก็คือ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ บางทีก็ลืมชื่อว่ะ <laughs> อ่ะแก๊งอีเกียนะครับอีเกียโจจูซูมาเต็กโชแก๊งนี้คนก็เล่นเยอะ แก๊งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแก๊งของการเล่นผสมงอมากกว่าครับงอก็คือคือหมีจะบอกว่าตอนนี้ถ้าใครเล่นเอ่อ จะเล่นงอแบบเป็นทีม beta เลยใช่ไหมแนะนำให้ตอนนี้เปิดซุนกวนแล้วก็เอาใต้เกี้ยวเสียเกี้ยวเสร็จแล้วมารอตู้นี้เลยครับก็เอาโจจูกับซูมาเต็กโชแค่นี้แหละทีมเทพเลยของเซฟนอกนะ หรือว่าจะเป็นในส่วนผสมกับทีมลิปโป้ก็ได้ครับซุนเซ็กลิปโป้แล้วก็มาเฉียวแล้วก็ซูมาเต็กโชแล้วก็โจจูแต่ เออ คนไม่ค่อยเล่นอีเกียเท่าไหร่นะอันนี้หมีก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนใหญ่คนจะเน้นสองตัวมากกว่าคือจูโจกับซูมาเต็กโชนะครับวาสนามันน่าจะ combo ดีกว่าประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆงบน้อยที่แบบเออเล่นทับง้ออยู่แล้วแล้วแบบหูยแม่งเอ้ยจะต้องไปเปลี่ยนจะต้องไปเปลี่ยนใหม่ยกแก๊งเลยใช่ไหมแก๊งจิวยี่แก๊งเออลิบบองลกซุนก็อย่างที่บอกก็ใช้จิวยี่ลิบบองลกซุนแล้วก็บวกโจจูซูมาเต็กโชก็ได้ครับ แต่คืออันนี้หมีบอกได้เลยนะ beta ของซุนกวนใต้เกียวเสียเกียวติดยาวเลยครับ ยันเวอร์ชั่นสองตัวใหม่ในเวียดนามตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เลยนะเพราะว่าซุนกวนมันโหดเพื่อนๆระลึกไว้เลยนะเกมนี้สามผู้นำแห่งโก๊กอะโหดหมดมันไม่เหมือนสามก๊กเกมอื่นซุนกวนเล่าปี่โจโฉถ้ามาเมื่อไหร่เล่นเลยครับก๊กใครก๊กมันตัวมันโหดอะมัน โอ พี ทั้งสามตัว ซุนกวนนี่โกงมากนะถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆเปิดใช่ไหมเพื่อนๆลองไปใช้ดูดิซุนกวนแม่งแบบทุบทีเดียวทหารแตกอะแถมเวลาทุบนี่มันตัวตัวระยะไกลด้วยนะแล้วแรงโคตร และแน่นอนว่าหลังจากซุนกวนก็จะมีใต้เกี้ยวกับเสี่ยวเกี้ยวเพื่อนๆก็ควรเก็บนะครับแล้วประกันว่าทีมงอโหดแต่ว่าอันนี้เพื่อนๆก็ต้องดูเงินในกระเป๋าแต่คือถ้าเกิดหมีมาดูไทม์ไลน์แล้วจริงๆเนี่ยมันมีเวลามันมีเวลาให้เก็บโจจูกับโซมาเต็กโชยาวเลยนะแต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเอาสามตัวตอนนี้ก็ต้องเจ็บหนักอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่า <laughs> มันสามตู้ติดกันเลยเนาะซุนกวนใต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเนาะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องวางแผนดีๆนะครับ แต่ว่าคือบางทีเราไม่ต้องไปเล่นตาม beta ตัวเทพหมดเลยก็ได้ครับ จริงๆเรามีตัวอะไรที่หกดาว เราขี้เกียจเติมแล้วเราก็เอาเท่านั้นแหละ สุดท้ายแล้วมันก็วัดค่าพลังอยู่ดีนะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นทีมที่เอ่อ beta ล่าสุดอย่างเงี้ยมันก็มีภาษีดีกว่า ถ้าพลังเท่ากันก็โอกาสชนะก็เยอะกว่าประมาณนี้นะครับ อยู่ที่งบเลย แต่คือทุกวันนี้หมีหมีไม่เติมแล้วนะ <laughs> หมีทำตอนนี้สิบเกมหมีไม่ไหวว่ะมาเติมทุกเกมนี่ <laughs> ขายบ้านแน่นอนอะบอกแค่นี้แหละ ไม่หรอกแต่จริงๆช่องหมีหมีทำคอนเทนต์เนี่ยถ้าเพื่อนๆตามหมีมาตั้งแต่แรกเนี่ยหมีทำคอนเทนต์สายเติมน้อยอยู่แล้วนะหมีเอาใจสายเติมน้อยมากกว่าเพราะว่ามันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่น อ่ะต่อไปก็คือแก๊งเตียวก๊กเตียวเลี้ยงแล้วก็เตียวโป้นะครับ สามตัวละครส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะแต่ว่าคนจะนิยมเอาสองตัวละครอย่างเตียวโป้กับเตียวก๊กก็คือตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยไปผสมก๊กอื่นนะครับก็คือเพื่อนๆอาจจะมีก๊กอื่นที่มีสามอยู่แล้วใช่ไหมก็เอาเตียวโป้กับเอ่อเตียวก๊กไปผสมแค่นี้ครับจบเลย แต่ในส่วนความเก่งอันนี้หมีก็บอกไม่ได้นะเพราะว่าหมีเล่นถึงแค่ เอ่อใต้เกียวกับเสี่ยวเกียวแค่นั้นจริงบอกไม่ได้จริงๆแต่ไอทัพไอแต่ไอทัพแรกๆอ่ะที่หมีที่หมีเริ่มมาแก๊งจวนกวนอูอย่างเงี้ยเวอร์ชันสองหมดอ่ะ แก๊งไอ้นั่นน่ะลิปโป้เวอร์ชันสองเงี้ยหรือว่าจะเป็นในส่วนแก๊งโจโฉแก๊งเล่าปี่หรือว่าซูมาเต็กโชไอ้พวกนี้เก่งหมดครับเล่นไปเล่นไปเลยยังไงยังไงก็ติด beta มันโหด แต่แก๊งพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแก๊งเออ แก๊งแบบเฉพาะทางอ่ะ <laughs> คนชอบน้อยอันนี้บอกไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่เหลือไม่กี่ทีมเสร็จแล้วนะครับหมีก็รวบรวมข้อมูลที่เป็นของเซฟเวียดนามนะแต่แต่ตอนนี้ยังไม่ลงข้อมูลของจิวยี่กับขงเบ้งกับกุยแกเวอร์ชันสองนะสาม สามตัวนี้เพราะว่ามีหาข้อมูลไม่ทันครับ มีหาข้อมูลไม่ทันนะก็เลยเอาพวกนี้ไปก่อนแล้วก็อีกอย่างจิวยี่ขงเบ้งกุยแกมันมาหลังด้วยก็เลยเอาไว้ก่อน ยังไม่รู้เลยว่าเซฟเราจะไปเลยไทม์ไลน์สองนี่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ถ้าเกิดเออเลยไทม์ไลน์สองเดี๋ยวหมีจะทำไทม์ไลน์สามให้นะครับแต่ตอนนั้นหมีก็ไม่รู้ว่าหมีจะเล่นถึงหรือเปล่านะ ก็สำหรับถ้าใครอยากให้กำลังใจหมีก็ไม่มีอะไรมากเลยครับก็แค่มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้กำลังใจแต่ไม่ต้องรถทัวร์มามาลงหน้าบ้านจอดหลายๆคันไม่เอานะ <laughs> อ่ะต่อไปก็คือแก๊งเออเบ้งตัดนะครับแก๊งเบคเฮกนะเออตัวซ้ายคือจกหยกนะเออเมียของเขานะครับแล้วก็เบ้งเฮกตัวที่สองแล้วก็อะไรเนี่ย รุดตัดกุ่นนะน่าจะลูกชายหรือเปล่าวะอันอันนี้หมีไม่ค่อยชำนาญแก๊งพวกนี้เท่าไหร่ต้องขอขออภัยนะก็อย่างที่หมีบอกหมีก็บอกข้อมูลแก๊งนี้ไม่ได้เหมือนกันแต่คือไปไปดูที่เซเว่นนานคนไม่ค่อยเล่นนะ ที่ที่ไปดูคนไม่ค่อยเล่นส่วนใหญ่จะเล่นนิยม แถวหน้าๆที่หมีแนะนำมากกว่าก็สำหรับใครที่เป็นสาวกของเอ่อแก๊งเบ้งเฮกก็จัดไปได้นะครับ
Well, everything's meant to be.
คือตัวมาใหม่มันก็ต้องทำให้มาตัวคือเกมเนี้ยตัวมาใหม่ยังไงเกมมือถือมันต้องทำให้เก่งระดับหนึ่งอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้ามันมันไม่ทำให้เก่งแล้วใครจะเติมใช่ไหมล่ะใครจะเปิดอ่ะเออ
Night is closing slowly, but if it's my heart
อ่ามีแก๊งที่หมีไม่พูดนะมีอยู่สองแก๊งตอนนี้ก็คือแก๊งจิวยี่เวอร์ชันสองคงเบ้งเวอร์ชันสองแล้วก็คุยแกเวอร์ชันสองแล้วก็แก๊งโจโฮยโจโฮยนะครับแล้วก็เต็งงายอันนี้สองสองแก๊งนี้ยังไม่ขอพูดแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมันมันอีกนานเลยอะ
Will say goodbye and my love won't die forever, you and I. Don't you leave a tear for me. Don't you sleep with a broken dream. When
เออค่าสายสัมพันธ์อ่ะบางบางอันอ่ะเอาเอาแปลไทยมาอันเนี้ยมันพอแปลได้เว้ยแต่ว่าบางบางบางค่าสัมพันธ์อ่ะหมีไปแปลแล้วแม่งภาษามันไปหมดเลยอ่ะคือมันคือมันอ่านแล้วมันไม่รู้เรื่องก็เลยก็เลยขออภัยนะฮะยังไม่ลงนะ อ่ะก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ Timeline สองเรียกว่าเวอร์ชัน Timeline สองแล้วกันเผื่อเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเก็บตังค์เก็บทองรอก็สามารถรอได้เลยนะครับใครสาวกก๊กไหนก็เก็บรอได้เลยอันนี้ก็เผื่อเป็นไทม์ไลน์ที่ช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนตรงนี้เลยนะมีมีประสบการณ์เล่นถึงแค่ เอ่อใต้เกี้ยวกับเสียเกี้ยวเนี่ยหลังจากแก๊งตู้คงเบ้งกับซุนกวนไปเนี่ยแหละ หลังจากนั้นหมีก็ไม่รู้แล้วครับอันนี้ก็เป็นผู้เอ่อเป็นข้อมูลจากเพื่อนหมีที่เล่นเวียดนามแล้วก็ของข้อมูลของผู้เล่นในบอร์ดนะครับเอาเป็นว่าเผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันเพราะว่าอันนี้มีคนมาถามหมีค่อนข้างเยอะมากนะว่าเฮ้ยพี่หมีครับมันมีเวอร์ชันสองจริงเหรอเอ้ยผมเห็นกวนอูใส่ชุดฟ้าอย่างเงี้ยเออจูล่งใส่ม้าขาวมันมีจริงนะแต่ว่าไอ้พวกเวอร์ชันสองนานครับใช้คำว่านานนะ มีคิดว่าไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เดือน ถ้าเซฟไทยเร่งเร่ง patch อย่างทุกวันนี้ใช่ไหมก็ ก็ก็น่าจะสองเดือนแหละยังยังต่ำอ่ะ แต่ถ้าเป็นเซฟนอกนี่เป็นปีเลยนะใช้คำว่าเป็นปีเลยนะครับ นั่นแหละก็เอาเป็นว่าเผื่อช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่แบบกำลังคิดว่าเฮ้ยจะดองตัวไหนดีเฮ้ยโอ้โหเล่าปี่มันเทพเออมีจะบอกว่าแก๊งเล่าปี่เทพมากนะเล่าแก๊งเล่าปี่มันเป็นตัวเป็นตัวเบต้าไว้ปราบไอ้นี่ครับทับวุยเพราะเวลามันฆ่าเสร็จอ่ะมันจะลดเกาะของฝั่งตรงข้ามทิ้งเลย อ่ะก็ไม่มีอะไรครับยังไงก็ถ้าเกิดเอ่อหมีก็ยังลงคอนเทนต์เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้สัญญาหมีใกล้แล้วนะหมีใกล้หมดแล้วนะก็ ถึงสัญญาหมดเดี๋ยวหมีก็มาทำเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆมาให้กำลังใจได้ก็ดีครับอย่างเช่นเออไม่มีอะไรมากแค่พิมพ์ใต้คอมเมนต์หรือว่าเออใส่เงินใส่ Super Thanks ให้ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะไม่ใช่ล้อเล่นนะครับจริงๆแค่มาพิมพ์ให้กำลังใจแค่นี้ก็ดีให้กำลังใจไม่ไม่ไม่ได้รถทัวร์มาลงนะ <laughs> อะไรแบบนี้ นั่นแหละเดี๋ยวหมีก็จะทำออกมาเรื่อยๆจะ เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็คือมีคนขอใต้คอมเมนต์เยอะ อันนี้ขอไทม์ไลน์โอ้โหนี่เยอะมากนะ พิมพ์ เยอะอะเอาเป็นว่าหมีก็ทำตามที่ขอแล้ว และอยากให้หมีทำไกด์เดียวเกี่ยวกับ Samkok tactic M เข้ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับไอ้งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ